ผมเคยพูดไปว่าจะไม่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ อาร์ อี เลยจนกว่าจะได้เล่นภาค แปด แต่เอาน่าหยวนๆหน่อยละกัน ก็เกมลูกรักผมอะแต่ที่จะหยิบภาค เจ็ด มาพูดเนี่ยไม่ใช่อะไรเลยนะ ผมอยากจะเล่น demo ภาค แปด แต่ว่าไม่มี พี เอส ไฟว์ เจ็บใจชิบเป๋งเลย เหมือนกับที่ผมอยากทำ Bloodborne อะนั่นก็เพราะว่าผมอยากเล่น Demon Souls เหมือนกับอยากเล่น Re แปด นั่นแหละ เอาเป็นว่า spoil ไปเลยแล้วกันนะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย Bloodborne มาแน่นอน แต่กับสัปดาห์นี้ผมขอพูดถึง Re เจ็ด ก่อนละกัน เพราะว่าผลโหวตมาได้คะแนนเยอะกว่า ในวันนี้ผมจะพาไปดูกันว่าทำไม อาร์ อี ภาคที่เปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดนี้มันถึงได้ประสบความสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันสักนิดนึง จากนั้นก็ตามผมมารับชมกันได้เลยครับ ถ้าเกิดใครเคยดูคลิป อาร์ อี ที่ผ่านมาของผม คุณจะเห็นผมชอบพูดประมาณว่าผมจะตื่นเต้นตลอดเวลาที่ได้เห็นภาคใหม่ จะเป็นภาค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หรือภาคอะไรก็เหอะ ขอแค่มันมีชื่อ Resident Evil ก็พอ แต่กับภาค เจ็ด ผมเฉยมาก ตอนที่ได้เห็นตัวอย่างผมก็ไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่ตื่นเต้นไม่ไฮและก็ไม่ต่อต้านอะไรทั้งนั้น ประมาณว่า อ๋อ Re เจ็ด เหรอ จะทำเป็น เอฟ พี เอส เหรอ ก็อ๋อแล้วแต่แล้วแต่ คือแค่นั้นแหละที่รู้สึก ตอนที่จับ demo ก็เฉยมาก เกมมันภาพสวยมุมกล้องแปลก คือแปลกใหม่สำหรับความเป็น อาร์ อี แต่ demo มันก็ไม่ได้มีอะไรให้ตื่นเต้นหรือว่าอยากจะทำให้อยากเล่นอะไรขนาดนั้น และพอถึงวันที่เกมออกผมก็ไม่ได้ day one แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นแฟนเดนตาย อาร์ อี ไง จะชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ต้องลองเล่น ยิ่งนักเรียนที่ผมสอนเนี่ยเขาเป็นแฟนคลับเบลิเฟอร์หลายคน เขาก็จะเอามาเล่าให้ผมฟัง ผมก็แบบเออเออได้ได้เดี๋ยวครูจะไปลองเล่นแล้วกันนะ และพอได้ลองเล่นครั้งแรกผมก็มีทั้งความประทับใจและก็ความผิดหวังในเวลาเดียวกัน เอาเรื่องที่ประทับใจก่อน อย่างแรกเลยก็คือเกมมันโหดมาก ฉากโหด ฉากเลือดสาด ฉากแหวะโคตรเยอะ บางทีผมก็ลืมไปอะว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่ อาร์ อี ควรจะมี เกมมันต้องโหดต้องน่ากลัวแบบนี้แหละ ไม่ใช่เกมหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวตีลังกาหลบกระสุนอย่างกับยิปมันอะไรแบบนั้น อย่างที่สองก็คือเนื้อเรื่อง ด้วยความที่เขานำเสนอเนื้อเรื่องในด้านใหม่ ไม่มีอัมเบลล่าไม่มีเชื้อปรสิตแบบในภาคก่อน แต่เขากลับนำเสนอในเรื่องราวของครอบครัวคนโรคจิตกับเรื่องเหนือธรรมชาติ มันก็เลยทำให้ผมสนใจเนื้อเรื่องของเกมนี้เป็นอย่างมาก แบบเอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นวะ ตกลงนี่มันผีหรือไม่ใช่ผีวะ พอเล่นจนจบก็อ๋อเลย สรุปคือโดนแคปคอมสับขาหลอกทั้งเกม เอาจริงๆมันก็มีแค่สองข้อนี่แหละที่ผมชอบ ทีนี้มาดูสิ่งที่ผมไม่ปลื้มกันบ้างดีกว่า ซึ่งมันเยอะมาก อย่างแรกเลยก็คือมันเป็นเกม เอฟ พี เอส คือต้องบอกก่อนว่าผมไม่ใช่คนที่แพ้มุมกล้องแบบ เอฟ พี เอส แต่ถ้าเกิดเลือกได้ผมจะไม่เล่นเด็ดขาด เหตุผลก็คล้ายกับคนอื่น คือมันไม่เห็นหน้าตาตัวละครที่เราเล่น คือ อาร์ อี เนี่ยมันเป็นเกมที่เราเคยชินกับ character ตัวละครเก่าๆ เขาปั้นตัวละครใหม่ขึ้นมา มันก็ทำให้เราไม่อินแล้ว แถมนี่ยังเป็น เอฟ พี เอส อีก มันก็เลยทำให้ผมไม่ชอบภาคนี้ไปเลย แต่ในวิดีโอตัวนี้ยังไงผมจะไม่พูดประเด็นที่เกมนี้เป็น เอฟ พี เอส เยอะแล้วกัน คือถ้าเกิดคนจะชอบเนี่ยเขาก็ชอบเลย คนจะเกลียดเขาก็เกลียดไปเลย ในส่วนนี้ผมบังคับใครไม่ได้แฮะ อย่างที่สองก็คือเกมมันเน้นเนื้อเรื่องมากเกินไป คือก็จริงอยู่ที่ Resident Evil เนี่ยมันเป็นเกมเนื้อเรื่อง แต่มันก็ไม่มีภาคไหนเลยที่หนักเท่าภาคนี้ มันจะมีหลายฉากเลยที่เล่าเรื่องนานมาก นานไม่พอน่าเบื่ออีกต่างหาก จำได้เลยว่าฉากที่มีอา feedback ความทรงจำเนี่ยทำเอาผมหาวไปหลายครั้งเลย ก็จริงอยู่ที่ผมบอกว่าผมชอบเนื้อเรื่องภาคนี้ แต่มันก็แค่ในตอนเล่นครั้งแรกไง เล่นครั้งที่สองก็เฉยๆละเหมือนดูหนังม้วนเดิมอะและอันนี้โกรธมากเลย ก็คือทำไมมันข้าม cutscene ไม่ได้วะ อันเนี้ยโคตรเคือง คือบางทีผมจะรีบเล่นรีบจบไง ต้องมาฟังมันนั่งคุยประโยคเดิมๆซ้ำๆกันอีก เหมือนเขาทำมาแกล้งสาย speedrun อะ อย่างที่สามเกมมันไม่ค่อยน่าตื่นเต้น คือถ้าจะบอกว่าเกมมันน่ากลัวมันหลอน อันเนี้ยผมไม่เถียงเลย แต่ในด้านความน่าตื่นเต้นมันแทบจะไม่รู้สึก ปกติเวลาที่ผมเล่น อาร์ อี ครั้งแรกไม่ว่าจะเป็นภาคไหนก็เหอะ มันจะต้องมี moment ระทึกตื่นเต้นเกิดขึ้นบ้างแหละ แต่กับภาคเจ็ดอืม แทบจะหาไม่เจอ มีฉากสู้กับแจ็คนี่แหละค่อยรู้สึกหน่อย นี่แหละเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยชอบภาคหนึ่งรีเมค เพราะว่าตัวเกมมันขาดความน่าตื่นเต้นนี่แหละ ยิ่งกับภาคเจ็ดเขาพยายามที่จะกลับไปเป็นภาคหนึ่งในหลาย ๆ อย่างอีกด้วย มันก็ยิ่งตอกย้ำให้ผมรู้สึกแทบไม่ต่างกันเลย บอกไว้ก่อนนะ ว่าไม่ตื่นเต้นกับไม่สนุกเนี่ยมันคนละประเด็น เดี๋ยวคนที่ชอบภาคหนึ่งแล้วไม่เข้าใจจะมาว่าผมอีก เรื่องที่สี่เกมมันไม่น่าเล่นซ้ำ ก็อย่างที่ผมบอกว่าเกมมันมีฉากตื่นเต้นน้อย และยิ่งตัวเกมมันเน้นนำเสนอการเล่าเรื่องอีก มันก็เลยทำให้ผมไม่ค่อยอยากจะกลับไปเล่นเกมนี้เท่าไหร่ คือมุกเดิมๆ ฉากตกใจเดิมๆ ใครที่ไหนมันจะตกใจรอบสองล่ะจริงไหม เอาเป็นว่าภาคเนี้ย first impression ในการเล่นครั้งแรกถือว่าใช้ได้นะ แต่ตอนเล่นซ้ำครั้งที่สองเป็นต้นมาเนี่ยไม่ค่อยโอเคเลย แต่นั่นมันก็เป็นแค่เพียงอดีตที่ผมไม่ได้ใส่ใจเรื่องรายละเอียดเวลาที่เล่นเกม ซึ่งในตอนเนี้ยผมกล้าพูดเลยว่ารสนิยมในการเล่นเกมผมเปลี่ยนไปเยอะ ยกตัวอย่าง Alien Isolation เนี่ยเมื่อก่อนผมโคตรเบื่อเลย เกมบ้าอะไรวะ วิ่งวิ่งหลบหลบทั้งเกม แต่พอกลับไปเล่นใหม่เมื่อไม่กี่อาทิตย์นี้เอง ผมกลับรู้สึกว่า เฮ้ย เกมทำดีว่ะ หรือว่าเริ่มแก่แล้ววะ รสนิยมมันเลยเปลี่ยน และก็ไม่ต่างกันเลยกับ Re เจ็ด ทีแรกผมก็กะจะเล่นแค่ขำๆเพื่อทำวิดีโอเฉยๆ แต่ในการเล่นครั้งนี้ผมรู้สึกไม่เหมือนเดิมแฮะ สิ่งที่ผมรู้สึกเลยว่าผมไม่เหมือนเดิมเลยก็คือผมไม่ได้เกลียดความเป็น เอฟ พี เอส แล้ว ผมก็มาคิดนะว่า เอ๊ะทำไมกัน พอไปดูช่องตัวเองก็อ๋อเลย Cyberpunk BioShock Alien Isolation Dead Island แล้วก็ Ark คือไม่รู้ตัวเลยว่าทำคอนเทนต์เกม เอฟ พี เอส มาเยอะขนาดนี้ มันก็คงคล้ายซีรีส์เกาหลีอะก่อนจะมาดูยี้กันทุกคน พอดูเท่านั้นแหละ move on แทบไม่ได้ และในเมื่อผมตัดอคติเกี่ยวกับเกม เอฟ พี เอส ออกไปได้ มันก็ทำให้ผมมีมุมมองใหม่เกี่ยวกับ Re เจ็ด ไปเลย จากเกมที่ผมคิดว่าเกมมันเฉยๆ ชิลๆ ผมกลับรู้สึกสนุกไปกับมันอย่างไม่น่าเชื่อ คือยอมรับนะ ว่าในจุดที่มันน่าเบื่อเนี่ยมันก็ยังน่าเบื่อแหละ แต่ในเรื่อง gameplay เนี่ยกลายเป็นว่าระทึกใจไปเลย คือเนี่ยแหละเกม Survival Horror ถึงจะไม่ได้ Survivor ทั้งเกมเพราะว่าในช่วงกลางยังไงมันก็ออกแอคชั่น แต่ว่าไม่เถียงเลยแฮะว่าเกมมันสนุกจริงๆ บวกกับมันเป็นเกมที่โคตรคุ้ม แบบคุ้มมาก เนื้อเรื่องหลักคอนเทนต์ สี่ถึงห้า ชั่วโมงน้อยไปใช่ไหมงั้นเอาคอนเทนต์ใน ดี แอล ซี ไปเลย สิบ ชั่วโมง และ ดี แอล ซี ก็ไม่น่าเบื่อด้วยนะ เผลอๆทำได้ดีกว่าเนื้อเรื่องหลักอีก เห็นหลายคนบอกว่า ไอ อี เจ็ด เนี่ยมันไม่น่าเล่นซ้ำใช่ไหม แต่ว่ามันไม่ใช่กับ ดี แอล ซี ในเกมนี้แฮะ พอมาถึงตอนนี้ก็ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมยอดขายมันถึงดี แนะนำเลยว่าถ้าเกิดใครมองว่าภาคนี้ไม่น่าเล่น คุณจะต้องลองเปิดใจเล่นกันดูครับ แม้ว่ามันจะมีอะไรแตกต่างกับ อาร์ อี ภาคที่หลายคนคุ้นเคย แต่มันก็ยังสนุก และก็อย่าลืมว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่ อาร์ อี เคยเป็น ผมเห็นหลายๆคนไม่เล่นภาค เจ็ด เพราะว่าเขามองว่ามันไม่ใช่ อาร์ อี ผมว่าภาคที่ไม่ใช่ อาร์ อี เนี่ยคือภาค สี่ ห้า หกเนี่ยแหละที่มันไม่เหมือน ส่วนเรื่องมุมกล้องอะไรพวกเนี้ยเขาคงตั้งใจนั่นแหละ เหมือนกับว่าภาค เจ็ด กับภาค แปด เนี่ยเขาอยากจะนำเสนออีธานอะไรแบบเนี้ย แบบประมาณว่าไม่เห็นหน้าไม่เห็นอารมณ์น่ะ ถ้าเกิดอยากจะเห็นก็ไปดู concept art กันเองละกัน ซึ่งถ้าเกิดคนจะไม่ชอบก็ไม่แปลก เพราะก็อย่างที่ผมบอกว่า อาร์ อี มันเป็นเกมที่ขาย character ตัวละคร เวลาที่ไม่เห็นหน้าไม่เห็นตาเขาก็คงจะไม่ชอบอะนะ อันนี้ยังไม่รวมเรื่อง motion sickness จาก เอฟ พี เอส อีก ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเรื่องเนี้ย เอาเป็นว่าถ้าเกิดไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืน และก็แน่นอนว่าช่วงเกมเก่าเล่าใหม่ยังไงมันก็ต้องมีรีวิว แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมอวดอ้างสรรพคุณของ ดี แอล ซี ไปเยอะแล้ว ผมก็ขอรีวิวยาวไปทั้งเกมหลักและก็ ดี แอล ซี เลยแล้วกัน เผื่อว่ามันอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยเกิดอยากจะกลับมาเล่นหรือว่าอยากจะซื้อมาลองเล่นกันดู เอาล่ะ มารับชมกันเลยดีกว่าครับ เนื้อเรื่องของ Resident Evil เจ็ด จะเป็นเรื่องราวของอีธานวินเทอร์ ชายหนุ่มที่จู่ๆก็ได้รับอีเมลจากภรรยาที่หายตัวไปถึง สาม ปี และเมื่อเขามาถึงสถานที่ตามที่ภรรยาเขาได้บอกเอาไว้ อีธานก็ต้องได้เจอกับเรื่องสยองขวัญมากมายในสถานที่แห่งนี้ ทั้งความผิดปกติในตัวภรรยาของเขา รวมไปถึงครอบครัวเจ้าของบ้านที่ดูแล้วจิตใจจะไม่ปกตินี่อีก และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของ Resident Evil ในภาคนี้นั่นเอง คือเนื้อเรื่องของภาคเนี้ยผมไม่อยากจะรีวิวนักหรอก เพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรู้เรื่องอยู่แล้ว แต่ในด้านความรู้สึกผมเนี่ย ผมรู้สึกได้เลยว่ามันเขียนเนื้อเรื่องได้ดีมาก จากตอนแรกเปิดมามันจะมาแนวลึกลับสไตล์บ้านผีสิง พอมาสักพักกลายเป็นครอบครัวฆาตกรโรคจิตจับคนมากิน และเมื่อเล่นไปถึงตอนท้ายเราก็จะรู้ว่ายังไงซะ มันก็ยังเป็น Resident Evil อยู่ดี แต่ในเรื่องการสื่ออารมณ์ ความโหด ความแหวะ ความสยอง ภาคนี้ก็คือ the best of series อยู่แล้ว ยังไงภาค แปด เนี่ยขอให้น่ากลัวแบบนี้แล้วกัน ไหนๆก็จะเอาเรื่องราวของอีธานไปสานต่ออยู่แล้วนี่นะ มาดู gameplay กับการนำเสนอของภาคนี้กันดีกว่า เอาการนำเสนอก่อน เริ่มจากเรื่องแรกก่อนเลยก็คือความเป็น First person ด้วยความที่เขาอยากจะทำให้เกมมันนำเสนอความสยองได้มากกว่าเดิม เวลาทำฉาก jump scare ทั้งหลายจะได้ทำให้น่ากลัวมากขึ้น เขาก็เลยเลือกนำเสนอมาแบบนี้ และอีกเหตุผลหนึ่งเลยที่เขาทำเป็น เอฟ พี เอส ก็คือเขาจะขายแว่น วี อาร์ อันนี้ผมเดานะ แต่ผมเตือนไว้เลยว่าถ้าเกิดคุณเป็น motion sickness คุณห้ามลอง วี อาร์ เกมนี้เด็ดขาด ขนาดผมไม่ได้แพ้ เอฟ พี เอส และก็เล่นเกม วี อาร์ ทั้งหลายได้แบบสบายๆ แต่พอมาเจอ วี อาร์ ของ อาร์ อี เจ็ด เข้าไปเท่านั้นแหละ พูดได้คำเดียวเลยว่าหน้ามืด ด้วยความที่ทั้งฉากทั้งแสงของเกมมันจะดูสลัวสลัว ไหนจะบรรยากาศของเกมที่มันชวนคลื่นไส้ตลอดทั้งเกมอีก บวกกับมาเจอ movement ในการเคลื่อนไหวแบบ วี อาร์ เข้าไป ใครจะลองเล่นนะ แนะนำเลยว่าคิดดีๆก่อน และพอพูดถึงฉากพูดถึงบรรยากาศ ผมก็อดที่จะอวย Engine ตัวนี้ไม่ได้เลย นั่นก็คือ อาร์ อี Engine จากผลงานที่ผ่านมาในช่วงหลายปีนี้ไม่ว่าจะเป็น Resident Evil ทู Remake Resident Evil ทรี Remake หรือแม้แต่ Devil May Cry ไฟว์ ทุกเกมที่ว่ามาคือเกมที่ performance โคตรดี คอมระดับสเปคกลางๆ สามารถเล่นได้ที่ หกสิบ เฟรมแบบไม่มีปัญหา หรือแม้แต่คอนโซลยุคเก่าอย่าง พี เอส โฟร์ รุ่นแรกหรือว่า Slim ก็สามารถเล่นได้แบบ หกสิบ เฟรมเกือบทั้งเกม ไหนจะการให้ภาพแบบสมจริงใช้หน้าคนจริง และก็แสงเงาที่สู้กับ Fox Engine ได้แบบสบายๆ ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่า Engine ตัวนี้มันเทพแค่ไหน ผมเคยทำคลิปอวยไว้แล้ว ลองไปรับชมกันได้ครับ แต่ด้วยความที่ อาร์ อี Engine มันถูกใช้เป็นครั้งแรกใน Re เจ็ด ดังนั้นปัญหาเนี่ยมีแน่นอน ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือบั๊กที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกครั้งในฉากเดิมๆ อย่างเช่นฉากนี้ผมโดนลุงแจ็คตบแล้วตัวละครเรามันก็ไปติดบั๊กทำให้กดอะไรไม่ได้เลย ต้องยอมตายอย่างเดียวหรือไม่ก็กด restart ใหม่ คือบั๊กตัวเนี้ยผมเจอตั้งแต่เกมออกใหม่ในช่วงปี สองพันสิบหก โน่นน่ะ ผ่านมา ห้า ปีแล้วก็ยังเจออะไรเดิมๆอยู่ ยังดีนะที่มันเจอแค่ฉากเดียว ส่วนบั๊กที่ว่าปรับ high แล้วจะมีอาการกระตุกอันเนี้ยผมก็เจอ แต่คือเจอเมื่อหลายปีก่อนนะ ในตอนนี้ไม่เจอแล้ว ถ้าจะให้เดาก็น่าจะเป็นเพราะว่าในตอนนี้ผมลงเกมเล่นใน เอส เอส ดี มันก็เลยโหลดเกมเวลาที่เปลี่ยนฉากได้ดีขึ้น ทีนี้มาดูรายละเอียด gameplay กันบ้าง แน่นอนว่าเกมนี้มันคือเกมแนว Survival Horror ในช่วงแรกตัวเกมจะจัดเต็มมากในเรื่องของความน่ากลัวและก็ความระทึก โดนตัดแขนชั่วแขนขาด แต่ก็ต้องทุรนทุรายเอาชีวิตรอด โคตรโหดเลย คือไอฉากตัดมือเนี่ยผมรับได้นะ แต่ไอฉากโดนลุงแจ็คตัดขาแล้วตะเกียกตะกายเอาขามาต่อเนี่ย คืออะไรวะ ไม่น่ามีฉากนี้ และถึงแม้ว่าตัวเกมจะมีฉากโหดฉากแหวะเยอะตามสไตล์เกม Horror แต่ในด้านความเป็น Survival ก็ทำได้เยี่ยมไม่แพ้กัน จากในตอนแรกที่ต้องหนีอย่างเดียว ก็กลายเป็นว่าเริ่มต่อสู้ได้ แต่ถึงแม้ว่าจะเริ่มต่อสู้ได้แล้ว มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะสู้ได้แบบง่ายๆ เพราะทั้งยาทั้งกระสุนทุกอย่างจะมีจำกัดและก็ค่อนข้างหายาก จะยิงจะปะทะแต่ละทีเนี่ยคือต้องคิดดีๆเลย แต่ก็น่าเสียดายนะ ที่ความเป็น Survival Horror มันจะมีอยู่ในช่วงแรกเท่านั้น พอเล่นไปถึงกลางเกมทั้งยาทั้งอาวุธทั้งกระสุนให้มาเยอะเหลือเกิน คือต่อให้มันเป็นโหมดยากสุดก็เหอะ มันก็จะยากในช่วงแค่ต้นเกมอยู่ดี พ้นกลางเกมไปคือยิงยับเลย อันนี้คือไม่แน่ใจว่าเขา balance ไม่ดีหรือว่าเขาตั้งใจจะให้เกมมาเล่นง่ายขึ้นในช่วงท้าย ส่วนระบบการต่อสู้ในภาคเนี้ยผมมองว่าถึงใจมาก ด้วยความที่เกมมันเป็น เอฟ พี เอส แต่ว่าอีธานเขาไม่ใช่นักแม่นปืน บวกกับศัตรูในภาคนี้ที่เรียกว่าโม มันจะชอบเอียงหัวส่ายไปมา ไหนจะโมสี่ขาสุดโหดที่วิ่งเข้าประชิดตัวเราได้ไวอย่างกับ Licker ดังนั้นการยิงปืนในแต่ละครั้งเราจึงต้องประณีตเป็นอย่างมาก การจะยิงต่อเนื่องรัวๆให้เข้าเป้าได้เนี่ยคือต้องฝึกกันระดับหนึ่งเลย แต่ถ้าเกิดใครอยากจะทำผมก็แนะนำว่าให้ยิงแบบไม่ต้องเล็งเป้า กะเอาอะว่ากระสุนจะพุ่งไปยังไง และก็อีกระบบหนึ่งเลยที่ผมชอบในภาคนี้ก็คือการบล็อก ในภาคนี้มันจะไม่เหมือนกับภาคอื่นที่เราจะสามารถจุกหลบได้แบบง่ายๆ มันจะมีหลายครั้งเลยที่เราจะต้องตัดสินใจรับการโจมตีอย่างเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าการบล็อกมันก็จะทำให้เราเจ็บน้อยลงเยอะมาก จากโดน สามถึงสี่ ทีตาย ก็อาจจะกลายเป็นว่าโดนถึง เจ็ดถึงแปด ที ยิ่งการต่อสู้กับแจ็คในโรงเชือดนะ โคตรสะใจเลย เลื่อยปะทะเลื่อย บล็อกถูกจังหวะนี่โคตรตื่นเต้น และวิธีการ craft ไอเทมก็โคตรจะ Survival เลย ยกตัวอย่างเช่น เราจะต้องใช้ Chem Fluid สีต่างๆ เพื่อใช้เป็นวัตถุดิบหลัก สีเหลืองจะเป็นสีที่หาได้ง่ายที่สุด ถ้าผสมกับสมุนไพรมันก็จะกลายเป็นยาฟื้นฟู ถ้าผสมกับดินปืนมันก็จะกลายเป็นกระสุนปืนพก หรือถ้าเกิดเอาผสมกับเชื้อเพลิง มันก็จะกลายเป็นกระสุนเครื่องพ่นไฟ ส่วน Chem Fluid สีแดงก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกัน แต่ว่าจะทำให้การ craft ไอเทมออกมามีประสิทธิภาพสูงกว่า และก็แน่นอนว่ามันหาได้ยากกว่าสีเหลือง ส่วน Chem Fluid สีฟ้าจะทำหน้าที่ละลายไอเทม อย่างเช่นเราหายาหรือว่ากระสุนที่ไม่ได้ใช้มาได้ เราก็สามารถใช้ Chem Fluid สีฟ้าละลายไอเทมที่ไม่ต้องการเพื่อเอา Chem Fluid สีอื่น ระบบนี้มันจะเป็นทางเลือกให้เราตัดสินใจเองเลยว่าเราอยากจะได้กระสุนปืนมาเล่น หรือว่าอยากได้ยามาใช้ และด้วยทั้งระบบปืนที่ยิงค่อนข้างยากกระสุนก็หายาก ระบบการบล็อกการโจมตีที่โคตรถึงใจ และไหนจะระบบผสมของที่ต้องตัดสินใจเลือกที่ดีนี่อีก ถึงแม้ว่า moment ในการต่อสู้กับบอสมันจะมีน้อยไปหน่อย แต่ทุกครั้งที่ได้เจอผมว่ามันสนุกสะใจมาก พวกปริศนาก็เข้าใจทำดี อันไหนที่มันยากเกินไปมันก็จะมีเฉลยบอกในวิดีโอที่ถูกบันทึกเอาไว้ และมันก็ไม่ได้ยากและแฟนตาซีเกินไปด้วยนะ มันจึงทำให้ผมคิดว่า Re 7 เนี่ยแหละ เป็นภาคที่มีความเป็น Survival Horror มากที่สุดแล้ว ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าทำไมผมถึงบอกว่า ดี แอล ซี ภาคนี้มันถึงคุ้ม ดี แอล ซี ชุดแรกก็คือ Nightmare Bedroom และก็ ยี่สิบเอ็ด แต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็น ดี แอล ซี ที่เน้น gameplay แต่มันก็คือไทม์ไลน์หลักของเนื้อเรื่องในภาคนี้ คือถ้าเกิดใครจำเคนซี่ที่เป็นตากล้องทีมงานทัวร์บ้านผีได้ ก็นั่นแหละเราจะเล่นเป็นคนนั้น ดี แอล ซี ตัวแรกก็คือ Nightmare มันจะเป็นการเล่าเรื่องราวของเคนซี่ที่ถูกจับตัวมาในบ้านเบเกอร์ และสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเอาชีวิตรอดให้ได้จนถึงเช้า โดยที่ตลอดเวลาของ ห้า ชั่วโมงก่อนเช้าจะมีศัตรูบุกเข้ามาเรื่อยๆ เรามีหน้าที่เปิดเครื่องกลึงเหล็กเพื่อที่จะเอาเหล็กมาใช้แทนเงินในการซื้ออาวุธซื้อกระสุน และก็ใช้ในการซื้อสารเคมีมาละลายประตูเพื่อใช้ในการเปิดพื้นที่ไปยัง area อื่น สำหรับในส่วนของศัตรู ยิ่งเวลาผ่านไปจำนวนมันก็จะเยอะขึ้น และมันก็จะโหดขึ้น และพอเกมจบลง ตัวเกมก็จะคำนวณคะแนนมาเพื่อใช้ในการปลดล็อกไอเทมไว้ใช้ในครั้งต่อไป ถ้าเกิดใครคิดว่าเนื้อเรื่องหลักเนี่ยมันยิงไม่มันเลย ผมแนะนำเลยว่าคุณจะต้องลองเล่น ดี แอล ซี ตัวนี้ เป็น ดี แอล ซี ที่ผมเล่นบ่อยที่สุดแล้ว สนุกจริงๆ และหลังจากที่เครนซี่รอดจากลุงแจ็คใน ดี แอล ซี Nightmare มาได้ พี่แกก็ต้องมาเจอกับป้ามาร์กาเร็ตใน ดี แอล ซี Bedroom ดี แอล ซี ตัวนี้ไม่มีอะไรมาก เราแค่ต้องแก้ปริศนาเพื่อที่จะออกจากห้องนี้ให้ได้โดยไม่ให้มาร์กาเร็ตรู้ตัวว่าเรากำลังจะหนี แต่ปริศนาใน ดี แอล ซี ตัวเนี้ยผมว่าโคตรสร้างสรรค์เลย มันต้องใช้ทั้งการสังเกตใช้ตรรกะโคตรเยอะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้สนุกอะไรมากในด้าน gameplay แต่ผมคิดว่าโหมดนี่แหละสร้างสรรค์สุดแล้ว และพอเครนซี่หนีจากป้ามาร์กาเร็ตมาได้ พี่แกก็ต้องมาเจอกับลูคัสจับตัวไปใน ดี แอล ซี ยี่สิบเอ็ด คือทำไมมึงโดนจับตัวบ่อยจังวะเคนซี่ ใน ดี แอล ซี ตัวนี้เราจะได้เล่นเกมไพ่แบ็คแจ็คด้วยการเอาชีวิตเป็นเดิมพัน แพ้โดนตัดนิ้วโคตรโหดเลย เล่นครั้งแรกผมนึกว่าดูหนังเรื่องซอ กฎของ ดี แอล ซี ตัวนี้ก็ง่ายๆ ห้ามรวมไพ่จนเกิน ยี่สิบเอ็ด คะแนน ซึ่งถ้าเกิดใครทำได้ ยี่สิบเอ็ด หรือว่าใกล้ ยี่สิบเอ็ด มากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะ แต่ความสนุกของ ดี แอล ซี ตัวนี้มันไม่ใช่แค่การเล่นแบล็กแจ็ค มันจะมีการใช้ trump card ต่างๆ เพื่อช่วยในการเล่น เช่นเราสามารถเอาไพ่ที่ทำแต้มเกินกลับเข้ากองได้ หรือจะป่วนให้ไพ่ดีๆของอีกฝั่งเด้งกลับเข้ากองการ์ดก็ได้เหมือนกัน คือมันไม่ใช่แค่เกมวัดดวงอะ มันต้องใช้สมองใช้ความคิดระดับหนึ่งเลย ส่วนสุดท้ายแล้วชะตากรรมของเคนซี่จะเป็นยังไง อันนี้เราจะได้เห็นแล้วในวิดีโอ Happy Birthday ในเนื้อเรื่องหลัก น่าสงสารชิบเป่งเลยพ่อหนุ่ม และ ดี แอล ซี ตัวต่อมาก็คือ ดี แอล ซี Doctor ดี แอล ซี ตัวนี้จะเป็นเรื่องราวที่จะให้เราเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวเบเกอร์ก่อนที่อีธานจะมาถึง ใน ดี แอล ซี ตัวนี้รายละเอียดไม่มีอะไรเลย ก็แค่เล่นไปตามเนื้อเรื่องที่เขาวางไว้ให้ผ่านก็พอ แน่นอนว่ามันมี bad ending กับ good ending แต่ว่ามันเป็น good ใน bad นะ ประมาณว่า good ending ก็คือเรื่องราวที่สานต่อแบบถูกต้องนั่นแหละ ยังไงซะ ครอบครัวเบเกอร์ก็เสร็จอีเด็กบ้านี่อยู่ดี และ ดี แอล ซี ต่อมา โอ้ อันเนี้ยผมชอบมากเลย ก็คือ ดี แอล ซี Not a Hero ใน ดี แอล ซี ตัวนี้เราจะได้เล่นเป็นเฮียคริสเรดฟิลด์ตัวเอกจากภาคก่อน ที่หน้าตาก็อาจจะไม่ถูกใจแฟนเกมหลายๆคนนะนะ เพราะว่าหน้าเปลี่ยนไปเยอะ แต่ว่าผมชอบนะ เท่ดี รายละเอียดใน ดี แอล ซี ตัวนี้จะเป็นเรื่องราวที่สานต่อจากฉากจบของเนื้อเรื่องหลัก คริสและทีมมีหน้าที่อย่างเดียวก็คือไล่ล่าลูคัสที่หนีไป ขอบอกเลยว่าการเล่าเรื่องเนี่ยเล่าได้ดีมาก เราจะเห็นเลยว่าลูคัสมันโรคจิตแค่ไหนเมื่อเทียบกับเรื่องราวที่ผ่านมา เห็นแล้วคืออยากจะเข้าไปตบกระบาลมันให้เกรียนแตกแทนคริสจริงๆเลย ไม่รู้ว่าดวงกินลูกน้องของคริสเนี่ยมันแรงหรือว่าลูคัสมันโรคจิตกันแน่ ส่วนในด้าน gameplay ก็สะใจกว่าที่ผ่านมาเยอะมาก จากที่อีธานกับเคลนซี่จะเป็นแค่ชายหนุ่มด็อกดอยยิงยิงหนีหนีตามภาษา แต่กับคริสเขาคือนายทหารที่มีประสบการณ์มาอย่างโชกโชน แถมคริสก็ไม่ได้มามือเปล่า เขามาพร้อมอาวุธหนัก ไม่ว่าจะเป็นปืนลูกซองจู่โจม ปืนพกแบบอัปเกรด และก็ระเบิดที่พร้อมจะทำลายทุกสิ่ง มาโหดขนาดนี้ก็แน่นอนว่าศัตรูมันจะต้องเยอะขึ้น มันก็เลยถึงใจมากเวลาต่อสู้ แล้วก็ระบบหนึ่งเนี่ยผมชอบมากเลยนะ ก็คือระบบ parry ถ้าเกิดเรากดบล็อกในจังหวะที่ศัตรูตีเข้ามาพอดี คริสจะทำการเคาน์เตอร์ด้วยมือเปล่าจนศัตรูปลิวไปเลย ไงล่ะ รู้จักตำนานพี่คริสต่อยหินลงลาวาน้อยไปซะแล้ว และ ดี แอล ซี ตัวต่อมาก็คือ ดี แอล ซี End of Zoe เผื่อใครไม่รู้ว่าโซอี้เป็นใคร เธอก็คือลูกสาวของบ้านเบเกอร์ที่จะคอยติดต่อช่วยเหลืออีธานในเนื้อเรื่องหลักนั่นแหละ ใน ดี แอล ซี ตัวนี้เราจะได้เล่นเป็นโจ คือโจเฉยๆนะ ไม่ใช่โจเอล แต่หน้าเหมือนกันจังเลย ส่วนโจก็คือญาติของโซอี้ที่จะต้องทำหน้าที่ช่วยเหลือโซอี้จากอาการติดเชื้อให้ได้ ในด้าน gameplay ก็ค่อนข้างแปลกใหม่เลย ใครที่คิดว่าพี่คริสต่อยหนักแล้ว คุณต้องมาลองเล่นลุงโจ อาวุธหลักของโจจะไม่ใช่อาวุธปืน แต่ว่าจะเป็นหมัดเพรียวๆเนี่ยแหละ แถมมีการต่อยแบบ combo ด้วยนะ แหม่ลุงโจ ลุงเป็นมวยนี่หว่า โมก็โมเหอะ เจอหมัดลุงโจเข้าไปมีหัวแตกแน่นอน แถมลุงโจพี่แกก็ stealth พวกโมได้ด้วยนะ Survival Horror เหรอ ไม่มีเว้ย นี่มันเกมแอคชั่น แต่ที่ผมชอบและก็รู้สึกว่าน่ากลัวก็คือพวกจระเข้นี่แหละ วิธีเดียวที่จะฆ่าจระเข้ได้ก็คือการใช้หอกขว้างใส่ แต่ถ้าเกิดเราพลาดก็ โดนแดกแบบ one hit kill คือผมไม่รู้นะว่าทุกคนจะกลัวหรือเปล่า แต่สำหรับผมผมไม่ชอบจระเข้เลย เล่นทีไรคือตื่นเต้นตลอดอะนี่ลุงอาศัยในที่แบบนี้ได้ยังไงวะเนี่ย แล้วก็สงสัยอย่างหนึ่งใครแม่งออกแบบการฮิวใน ดี แอล ซี ตัวนี้วะ กินแมลงสดๆเนี่ยนะ สงสัยผู้พัฒนาจะชอบดูแบร์กริล และ ดี แอล ซี ตัวต่อมาก็คือ Jack ห้าสิบห้า Birthday ดี แอล ซี ตัวนี้จะเป็นเรื่องราววันเกิดของลุงแจ็ค และแจ็คก็ต้องการจะเลี้ยงฉลองด้วยการกิน เอาง่ายๆเลย เรามีหน้าที่ไปเอาของกินตามบ้านมาเปย์ลุงแจ็คจนกว่าลุงเขาจะอิ่ม แต่ว่ามันมีเวลากำหนดให้นะ ยิ่งทำได้เร็วก็จะยิ่งได้เกรดสูง ซึ่งในบ้านก็จะมีพวกอุปสรรคต่างๆ เป็นพวกโมชนิดต่างๆ ถ้าเกิดเราฆ่าโมได้เราก็จะได้โบนัสพิเศษมาช่วยในการเล่น เอาจริงๆเลยอะ ดี แอล ซี ตัวนี้มันใช้ค่าเวลามากกว่า แต่แนะนำว่าไม่ต้องเล่นก็ได้ และ ดี แอล ซี ตัวสุดท้ายที่โคตรเกรียนเลยก็คือ ดี แอล ซี Ethan Must Die รายละเอียด ดี แอล ซี ตัวนี้ไม่มีอะไรมาก เราแค่ต้องผ่านอุปสรรคทุกอย่างให้ได้เพื่อไปตบมาร์กาเร็ตที่เป็นบอส แต่อุปสรรคในเกมนี้แม่งโคตรโหดเลย คือโมในโหมดเนี้ยมันตบแรงมาก แรงชนิดที่ว่ามันอาจจะฆ่าเราได้ในครั้งเดียว แถมกับดักก็โคตรเยอะ บางทีจะเปิดกล่องเอาไอเทมดันเจอกับดักอีก คือเล่นในโหมดนี้ยังไงก็ต้องตายอ่ะ ก็ตามชื่อนั่นแหละ Ethan Must Die ไม่ตายคือไม่ใช่เขา ผมแนะนำได้แค่ว่าคุณจะต้องจำ pattern ทั้งหมดให้ได้ กับดักอยู่ตรงไหนศัตรูมาจากทางไหนหลบยังไงหนียังไง gameplay ประมาณ สิบห้า นาที แต่คุณห้ามพลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว แถมความง่ายยากมันสุ่มด้วยนะ บางทีเปิดกล่องเจอปืนเพียบเลย แต่บางครั้งก็ไม่เจออะไรเลย ส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นโหมดที่โคตรเกรียนอะใครคิดว่า Dark Souls ยากแล้ว อยากให้ลองมาเล่นโหมดนี้กันดู ทำไปเล่นไป ดี แอล ซี ตัวนี้เวลาเราตาย ไอเทมจะตกตรงที่เราตายให้เรากลับไปเก็บด้วยนะ นี่มันระบบ soul ตกของ Dark Souls ชัดๆเลย แต่เล่นแล้วก็อย่าต่อยคอมพังกันแล้วกันนะ เพราะมันไม่เหมาะอย่างยิ่งกับคนหัวร้อน โอ้ย หมดสักทีกับ ดี แอล ซี เกมนี้ ทีนี้พอเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมผมถึงอวยว่า ดี แอล ซี เกมนี้มันถึงคุ้ม คือยอมรับนะว่าเนื้อเรื่องหลักอ่ะมันไม่สมบูรณ์แบบ แต่มันก็ทำได้ดีระดับหนึ่งเลย ส่วน ดี แอล ซี เนี่ยตัวเลือกก็เยอะ ถ้าอยากเล่นแอคชั่นก็ไปเล่น Not a Hero หรือว่า End of Zoe หรือว่าถ้าเกิดอยากใช้สมองก็ไปเล่นพวก Bedroom หรือว่า ดี แอล ซี ยี่สิบเอ็ด หรือถ้าเกิดอยากจะเล่น ดี แอล ซี ที่มันซ้ำๆได้ก็ไปเล่น Nightmare เห็นไหมว่าภาคนี้มันครบรสมาก Horror Survival Horror Action Horror มีครบจริงๆ คือถ้าเกิดผมจะอวยว่ามันเป็นภาคที่ดี มันก็ไม่น่าจะเกินจริงอะนะ ถึงแม้ว่าภาค เจ็ด จะไม่ใช่ภาคที่ผมชอบที่สุดก็เหอะ แต่ผมก็ต้องยอมรับแหละว่าภาคเนี้ยทำดีจริง ภาค แปด เนี่ยขอแบบนี้นะ น่ากลัวแต่ว่าสนุกสะใจ แบบเนี้ยชอบเลย ยังไงก็รอดูการรีวิวของผมในวันที่ เจ็ด พฤษภาที่จะถึงนี้ก็แล้วกัน รับรองเลยว่าไม่พลาดแน่นอน และสำหรับคนที่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนล่ะ รู้สึกยังไงกับ Resident Evil ภาคนี้บ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้อ่านกันด้วยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ขอจบไว้ตรงนี้กันละกัน ผมเห็นหลายคนเนี่ยคอมเมนต์มาแล้วแหละว่าเบื่อ อาร์ อี แล้ว แต่ทำไงได้ล่ะ ก็ผลโหวตมันออกมาชัดเจนแล้วอะมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นนั่นแหละ ยังไงอาทิตย์หน้าเนี่ย Bloodborne มาแน่นอน เอฟ ซี Series Soul รอชมกันได้เลย รับรองว่าเนื้อหาเต็มอิ่มแน่นอน ส่วนสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมคิดว่ามันก็น่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนผมก็ทำได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนสนุกและก็มีความสุขในการเล่นเกม สวัสดีครับ